กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะผมกับช่องคุณชายพารวยนะครับผมในเว็บเดิมครับผม LSM เก้าสิบเก้า อยู่กันในค่ายฟันเกมมิ่งกันเช่นเคยครับผมอยู่กันในเกมตีตัวตุน ผมบอกคำเดียวว่าคลิปนี้ผมลงทุนหนักมาก โอ้โหกับทุนเนี่ยที่ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งบอกเลยถ้าหมดนะ คือจบจริง คือบอกคำเดียวว่าถ้ามันหมดผมเอาลงแน่นอนครับผม ไม่ต้องห่วง ไม่ว่าจะหมดหรือได้ผมเอาลงแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมกับ หมื่นหนึ่งโอ้โห อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ผมอาจจะแบบ ไอ้นี่นิดนึง ตีแบบเขาเรียกอะไรนะ กักกักเสียวๆนิดนึงนะครับผมก็ติดตามชมกันได้นะครับผม อ่ะ ไปลุยกันดีกว่าครับผมกับห้องนี้อ่ะที่เบ็ดสูงสุดเลย ที่ สี่พัน กว่าบาท แต่ผมไม่เล่น ผมเล่นนี่เลยครับผม เบ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม เออ ลากกันไปยาวๆอะไรเดียว โอ้โห เปิดไปที่กระต่ายก่อนเลยครับผม คือตีแบบ คือถึงทุนเรา เอ้ย พันสองเหรอ พันแปดเหรอ เออ ถึงทุนเราจะเยอะนะครับผม เราก็อย่าไว้วางใจดีกว่า ตีแบบ safe safe นิดนึงนะครับผม ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมจะเน้น เน้นเลย คือตัวใหญ่เนี่ยสักตัวเหอะ จริง ถ้าตัวใหญ่แตกเนี่ยบอกคำเดียวว่า ไม่รู้เท่าไหร่ ไม่เคยเหมือนกัน ไม่เคยตีตัวใหญ่แตกเหมือนกันกับเบ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม เฮ้ย
给我的财富
อื้อหือ หมื่นสองครับผม โอ้ไม้สามพันนะ คือตัวเดียวโคตรคุ้ม แต่แบบเสี่ยงนะ เออ ผมไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมลองเล่นนะ สำหรับคนทุนน้อย อย่ามิอาจลองเล่น ซึ่งจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะหมดไปได้นะครับผม โอ้แต่ โอ้โห คือตีตัวเล็กก็คุ้มแล้ว ก็โดนตัวใหญ่เนี่ย คุ้มกว่า อื้อหือ โคตรสุด มีใครให้สุดกว่านี้ไหม โอ้โห โคตรจัดจ้านน่ะ โอ้โห สุดจัด สุดจัดบอกตรง อือหือ อ่ะ ตีไปดิ เผื่อขึ้นอีกนะ โอ้ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดไลค์ด่วนๆเลย ผมจะกราบง่ามให้ <laughs> เฮ้ย โคตรเอาอ่ะ จริงๆโคตรเอา โอ้โห ตอนนี้ก็ หมื่นเจ็ด โอ้โห คือบวกหมื่นหนึ่งแบบภายในสองนาทีอ่ะ โอ้โห บอกไว้ก่อนนะ ไม่แนะนำให้ท่านผู้ชม ลองเล่นนะ ผมมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูเท่านั้นนะครับผม เออ ถึงอยากลองเล่นก็แนะนำเป็นเบ็ดต่ำๆดูก่อน ให้ชินกับตุ่นมันก่อน ให้รู้สเต็ป ให้รู้สไตล์มันก่อนนะครับผม แล้วมาอีก หมื่นสอง ตัวที่สองครับผม ตัวที่สองนะครับผม โอ้โห มาจัด สองพันสี่ ครับผม จังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห จัดว่าเด็ด จัดว่าสุดจริงๆครับผม อือหือ พอยังอ่ะ พอยังอ่ะ พอใจยังอ่ะ ใครขอเบ็ดสองพันนี่ผมให้สองหมื่นเลย โอ้โห เป็นไง <laughs> ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมบวกมาทั้งหมดนะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท กับเบ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยลากกันยาวๆเลย ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่อย่าลืมกดแชร์ และอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายนะครับผม